เอาละครับตอนนี้ฮะศิลปินที่เขาบอกว่าเขาห่างหายวงการไปเกือบ 3 ปีครับ แต่แฟนคลับของเขาแน่นเหลือเกิน ตอนนี้ The Mousses อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ โอ้โห
โอเคจ้ะพิสูจน์แล้วนะฮะว่าแฟนเพลงยังเหนียวแน่นแม้จะหายไปเกือบ 3 ปีนะครับ แน่นมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะแถวหน้าแน่นปักเลยนะฮะโอ้โห เป็นไงบ้างครับวันนี้เดินสายโปรโมทกันตั้งแต่เช้าเลยไหมครับ
ใช่ครับตั้งแต่เช้าครับ
น่าจะหนักหนาไม่เป็นไรอยู่กับเราสักแป๊บหนึ่งไม่หนักหนาแน่นอนนะฮะ
นานๆก็ได้พี่
นานๆได้
ได้ครับ
เดี๋ยวจัดให้ยาวๆเลยนะครับอยากรู้นิดนึงครับว่า
เอาไป 2เบรก
โอ้นี่เลยเออเดี๋ยว
หายไปไหนมาครับถึงเกือบ 3 ป
3 ปีก็หลังจากจริงๆปล่อยซิงเกิลสุดท้ายนะครับของอัลบั้มแรกก็คือเพลงจูบสุดท้ายตอนนั้นนะครับ
ี ครับ
ครบธันวานี้จะ3ปีแล้ว ก็จริงๆเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่พักใหญ่เหมือนกันพี่แล้วก็
ก็คือมีเล่นคอนเสิร์ตอยู่ตลอดจริงๆถ้าใครไปดูคอนเสิร์ตก็จะเห็นตลอดอยู่แล้ว
ใช่ก็ยังมีเรื่อยๆ ใช่ใช่ครับแล้วก็งานก็ยังทำอยู่ตลอดครับยังทำเพลงอยู่ตลอดแต่ว่ากว่าจะมาเจอซิงเกิลนี้กว่าจะมาเจอความลงตัวเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรครับ
ครับ ครับ เพราะมันก็คงมีทำแล้วก็พอถึงช่วงเวลาเอ๊ะรื้อดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะมีหลายเพลงเหมือนกันที่แบบเอ๊ะเอานะแต่ว่าสุดท้ายเฮ้ยยังไม่ได้ให้ดีที่สุดกว่านี้ดีกว่า
ครับ
กว่าจะเจอนี่ก็ใช้เวลาประมาณ
มันก็เลยใช้เวลาการห่างนานสักนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
พอปล่อย teaser ซิงเกิลใหม่ไปมีเสียงตอบรับว่ายังไงบ้างครับ
เออเป็นไงไหมครับพี่ลินครับ
ก็สำหรับ teaser นะครับก็ผมว่าก็โอเคนะครับในระยะเวลาที่ปล่อยมาขนาดเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีคนดูก็เสียงตอบรับมีคอมเมนต์มีอะไรถือว่าโอเคเลยครับ
มีคน cover แล้วด้วยนะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินแว่วๆนะพี่
แล้วเนี่ย ใช่
แกะเร็วมากเลยครับ
ในกลุ่มนี้เลย พอได้ไหมครับไอ้วงที่เล่นตอนต้นรายการมัน cover พอได้ไหมฮะ
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เหมือนพอเจ้าของเพลงมาผมเล่นผิดไปโน้ตหนึ่งเลย
ไม่
ตกตื่นเต้นอ่ะ
ไม่รู้หันไปมองทางอื่น
พอได้ไหมครับวงที่เล่น cover ตอนเปิดรายการ
ถือว่าดีเลยพี่ถือว่าดีนะถือว่า
ถือว่าดีเลยฮะ
เออดีกับ
ดีมาก
ตายแล้ว
วงอีกครับ
เพิ่งได้ยิน
ดีกับวง โอ้โหดูสิดูฝีมือก่อน
อ่ะ ก่อนจะคุยเรื่องเพลงเดี๋ยวขอถาม
พี่พูดกันอย่างนี้ผมจะไปทางไหนอ่ะ
ถึงโลโก้ใหม่ล่าสุด
ครับผม
ครับผมใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคน
จริงๆคือโลโก้แรกครับ
หลายๆผมเองก็นึกคิดว่าเอ๊ะเคย
ขอแถลงดีกว่า
นี่ใช่ไหมฮะ
มี The Mousses มีโลโก้แต่จริงๆไม่มี
เอา
นี่คือเป็นโลโก้แรก
ครับอัลบั้มแรกจริงๆที่เห็นน่ะ
ใช่ครับ
นี่
จะเป็นฟอนต์เฉยๆถ้าอัลบั้มแรกจะเป็นฟอนต์
ก็คือเป็นฟอนต์ชื่อเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้เราจะมีโลโก้แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึง
คิดมาจากอะไรยังไงครับมี
นี่เลยเป็น
ก็
สื่อความหมายยังไงฮะ
สำหรับโลโก้อันนี้นะครับก็
ครับ
จริงๆแล้วอยากจะขอบคุณเพื่อนผมก่อนเลยคนหนึ่งที่ชื่อแนทนะครับที่มาทำโลโก้
ครับ
นัดมูฟ
นี้ให้เรานะครับก็เราได้คุยกันว่าเราจะไปในทิศทางไหนอัลบั้มของใหม่นะสุดท้ายก็ได้มาจบที่
ครับ
เริ่มจากเป็นใช้รูปเลขาคณิตที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ
ครับ
สามเหลี่ยมนี่ผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแข็งแรงแล้วก็มุ่งมั่น
อืม
นะครับประกอบกับนกฮัมมิงเบิร์ดนะครับสองตัวนี้สังเกตได้ว่าจะเป็นสีขาวสีดำ
อ๋อฮัมมิงเบิร์ด ครับ
ฮะ
อืม
สีขาวสีดำก็ผมใช
หยินหยางเลยป่ะเนี่ยอ่า
้หยินหยางใช่พี่ใช้ความสมดุลนะฮะ
ครับผม
ก็เปรียบเสมือนความจริงกับความฝัน
อือฮึ
ที่เราทำสอดคล้องกันในเพลงของเราด้วยพี่
ซึ่งมันจะต้องหาตรงกลางที่มันสามารถทำฝันเป็นจริงได้อะไรอย่างนี้นะ
ครับแล้ว ใช่ครับที่เลือกใช้ฮัมมิงเบิร์ดนี่ก็เพราะว่า นกฮัมมิงเบิร์ดเนี่ยมันเป็นนกที่ตัวเล็กมากครับแต่ว่าเขามีพลังมีพรสวรรค์มีลีลาการบินที่น่าตื่นเต้นมี
ตัวเล็ก
เห็น
มีความน่าสนใจอ่ะนะฮะทั้งๆที่มันแค่ตัวเล็กๆแค่นี้แต่มันกลับทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
ใช่มีความน่าสนใจครับ ใช่ครับก็ ใช่เหมือนเปรียบเสมือนวงเราก็เป็นวงดนตรีเล็กวงหนึ่งที่เราก็ยังตั้งใจทำดนตรีออกมา
ครับ ครับ
ใช่ครับสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับชอบมากครับโลโก้นี้
โอ้โห
ให้หน่อยฮะ แม
ความห่มายดีความหมายดีมากๆนี่เลยนะครับผมมาพูดถึงซิงเกิล
เยี่ยมเยี่ยมจริง ครับผม
อืม
ล่าสุดที่ปล่อยออกมาแค่ฟัง teaser ก็รู้เลยว่าเพลงนี้โตขึ้นมากเลย
อือฮึครับ
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ
เปลี่ยนทุกอย่าง
เปลี่ ยนทุกอย่างยกเว้นสมาชิกครับ
ยกเว้น
อ่า
ครับ
เปลี่ยนแนวด้วยเหรอฮะ
เปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนทุก
จะเป็นความจริงแนวทางของวงเนี่ยครับจะเป็นสไตล์ของดนตรีจะเป็นเหมือนเดิมครับผมแต่เราเหมือนกับเป็นเปลี่ยนในเรื่องของการที่วัยที่เราโตขึ้นนะครับเราเจอโลกมากขึ้น
ครับ
อืม
เราได้รับเรื่องราวต่างๆโดยกับพวกเราเองแล้วก็กับเพื่อนๆเรารับฟังต่อหลายอย่างครับผมซึ่งมุมมองดนตรีก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
อืม
พอเราก็มีดนตรีในยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปมันมีดนตรีที่เข้ามาอยู่ชีวิตเรามากครับผมแล้วก็มาปรับใช้กับ
อืม
The Mousses ในอัลบั้มที่2ครับผม
ครับ
ก็คือเป็น The Mousses สไตล์เดิมแหละแต่เราใส่ option เพิ่มเข้าไปแล้วก็เลือกมุมมองที่แตกต่างขึ้นออกไปครับผม
อืม
ย้ำๆสักนิดได้ไหมครับ option ที่เพิ่มเข้าไปนี่
option อย่างเช่นเรื่องถ้าเกิดเรื่องดนตรีก็เป็นเรื่อง sound ครับผมเรื่อง
อ่า
sound การใช้อย่างเช่นสมมติอัลบั้มแรกเนี่ยครับผมในเรื่อง delay แล้วก็มีการ dub ของ wave เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อัลบั้มนี้เราก็ใช้ความเป็น real มากขึ้นก็คือสมมติว่าเล่นกีตาร์คนเดียวเราก็ใช้แค่ลายเดียวไม่ต้อง dub มากมายครับผม
อ
นะครับผมไม่ต้องใช้
ืม
sound ที่ฟุ้งมากสมมติ delay ก็ลดลงบ้างพอโซโล่เนี่ยผมก็ใช้ reverb มากขึ้นและหา sound ที่ใหม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ synth ด้วยเดี๋ยวพี่เรนจะมาพูดต่อ
ยังไงครับเซน
ครับผมก็คือว่า
ก็คือสีผมจะแดงขึ้นนะครับ
ยอมอัดมาใหม่เลย
ผมสั่งมา
ซินไม่ใช่สี
ใจเย็น
เซนพี่เซน
ซิน
อ๋อ
ครับ
ก็คือมันเริ่มมาจากเพลงนะครับ
อืม
เนี่ยเนื้อร้องเนี่ยอย่างที่พี่แอร์คือว่าเป็นความจริงกับความฝันเราเล่นกับความจริงความฝันดนตรีมันอาจจะมีท่อนที่แบบซับซ้อนขึ้นมากกว่าอัลบั้มที่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อให้แสดงถึงความจริงหรือว่า
ครับ
อืม
ท่อนที่มันเวิ้งว้างเป็นตัวแทนที่เปรียบกับความฝันท่อนที่ร้องแฟลชม็อบอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนแสดงถึงความล่องลอยที่อยู่ในความฝันอะไรเงี้ยเพื่อให้ดนตรีมัน เกิดความ contrast กันอย่างที่เราวาง direction ไว้ในตอนแรกครับ
ครับผม
แล้วก็มีการทดลองอะไรใหม่ๆ อย่างกีตาร์ก็มีการแบบว่าใช้ Kemper ใช้ sound อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยใช้ในอัลบั้มแรกครับ
ใช่ครับใช่
synth ก็มี plug-in ตัวใหม่ๆ ทางด้านกลองว่าไงครับพี่ตา
ครับอย่างกลองก็มีเรื่อง
เปลี่ยนหนังอ๋อ
หาไม้ชิดหน่อยเห็นนะ
อ๋อเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนหนังอันใหม่
เปลี่ยน
เปลี่ยนหนังใหม่ครับผม
<laughs> ครับอย่างกลองก็มีอย่าง sound พวกกลอง marching bass drum ครับ
อ๋อ
หรือไม่ก็เป็นพวก sound กลองไทโกะ
เอา triple bass drum เข้ามาใช้ด้วยครับ
ใช่ครับให้มันดูใหญ่มากขึ้นให้มันเหมาะกับเพราะเราวางคอนเซปต์ไว้อยากกลับมาให้มันแบบ
อืม
ดูมีพลังเพลงนี้ดูมีพลังก็เลยดีไซน์ตามเนื้อเพลง
ยิ่ง จะได้มีการ Impact ให้มันมากนะครับแล้วตีเองเลยป่ะฮะ
ใช่ครับผม ที่เองครับผม
อ๋อปกติอยู่ marching band อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงไออันนั้นคือ sound ที่เราหามาเป็น MIDI อะฮะครับผม
อ๋อเป็น sound ที่เอามาเป็น แล้วก็ใช้เสียงพวกนั้น
ใช่
มาคลิก MIDI เอา
ครับ
แล้วเนื้อหาเรื่องของเนื้อร้องครับ
ครับผม
ก็สำหรับเพลงนี้นะครับจริงๆแล้ว เพลงแรกนี้คราวนี้ต้องขอย้อนกลับไปนิดนึงครับเพราะว่า
ได้ครับ
อัลบั้มนี้เราได้ ทำงาน กันแบบว่า
รูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่ไปเลยซึ่งอัลบั้มแรกเนี่ยงานส่วนใหญ่
อืม
90% จะเริ่มขึ้นจากผมก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่าอัลบั้มนี้ผม อยากลองทำอะไรใหม่ๆอยากให้ได้ยินอะไรใหม่ๆก็คือเราจะเริ่มงานจากวงก่อน
ครับ อืม
เพื่อสร้างบรรยากาศของเพลงขึ้นมาก่อนแล้วก็ลองไปดูว่าเรารู้สึกอะไรกับเพลงนั้น
อ่าฮะ ค่อยมาเขียนเนื้อ
ใช่ใช่ครับก็ค่อนข้างแปลกไปจากอัลบั้มที่แล้วเหมือนกันครับแล้วก็
ครับ แล้วเราเขียน
พิเศษ
เขียนคนเดียวหรือเปล่าหรือว่า
เพลงนี้ พิเศษเพลงนี้ก็คือได้มีเพื่อนสนิทเราคนหนึ่งครับคุณโอมค็อกเทลได้มาร่วมแจมเขียนกับผมด้วยนะฮะก็
ครับ
ขอบคุณโอมมากครับที่
คือร่วมกันเนี่ยคือเราเขียนมาก่อนแล้วก็มาช่วยกันปรับอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็วันนั้นก็ไปนั่งที่บ้านโอมเลยแล้วก็อยู่มีดินอะไรไปก็
เขาเหมือนออกไอเดียด้วยเอ้ยลองเปลี่ยนคำนี้ไหมลองปรับอันนี้ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็มีโอมช่วยดูก็สนุกดีครับผม
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วความหมายของเพลงนี้นะครับพูดถึงอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ความหมายจริงๆแล้วเพลงนี้ผมตั้งใจแรกสุดเลยผมเนื้อเพลงผมจะให้มันเป็นเพลงเศร้านะ
ครับ
แต่ว่าอยากให้มัน contrast กับดนตรีก็คือดนตรีมันจะสว่างขึ้นมาดูมานะฮะ
แต่ว่าเนื้อหาพูดไปทางเศร้า
แล้วก็
ดึงความเศร้าขึ้นมาหน่อย
ใช่ใช่ครับ ใช่ ผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องที่การที่เราไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับ
ที่เราไม่มีทางที่จะเขาไม่มีทางที่จะเป็นของเราแน่นอน
อืม
นะฮะซึ่งทางเดียวที่เขาจะเป็นของเราได้คือในแค่ความฝันเท่านั้น
ครับ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วพอเราตื่นมาก็ไม่มีเขาอยู่ดี
โอ้โห
นะ
ตายแล้วโดนโดนไหมโดนไหมโดน
อ่ะเนื้อเพลงขนาดนี้ขอถามเรื่องมิวสิกวิดีโอหน่อย
ล่ะ
ครับผม
โอ้โห
เมื่อกี้เราเปิดกันไปว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมกั่นด้วยในรายการใช่ไหมครับ
ใช
จริงๆแล้วผมก็รอดูนะครับตอนนี้มิวสิกวิดีโอ
ใช่แต่ว่าตอนนี้
ยังไม่มีใครได้ดูเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ดู
ใช่ครับ
ไม่มีใครได้ดูเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเห็นทางทีมงานบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีความผิดพลาดนิดหน่อยต้องรอดูว่าจะทันไหมตอนนี้ต้องลุ้นกันอยู่
ใช่ใช่ ต้อง ขอโทษคุณผู้ชมด้วยจริงๆวันนี้เนี่ยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยก็คือต้องรอ
Messenger ยางแตก
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
คือ
อะไรนะครับอะไรนะ
Messenger ยางแตก
ยังมีปัญหากันอยู่ที่ห้องตัดต่อด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากดูมิวสิกวิดีโอของ
ครับ
The Mousses เนี่ยให้ติดตามที่ YouTube ตอน 2 ทุ่ม 20 นาฬิกา
ครับ อ๋อได้ทันแน่นอน
YouTube ของจินนี่นะครับ
ของจินนี่นะ
ทาง Facebook The Mousses
ครับ
จีนี่ทูบ
ด้วยครับลองดูกันพร้อมกันเลย
จีนี่ทูบนะครับ
เดี๋ยว รอดู
ลุ้นพร้อมกับเราด้วย
ลุ้นด้วยผมยังลุ้นอยู่
ก็ช่างตัดต่อแกไปเล่นไอซ์บักเก็ตอะไรตรงเครื่องไม่รู้ว่าพังหมดเลย
เฮ้ย
ไฟช็อตหมดอ่ะก็ไม่เป็นไร
Safety
delay ไปนิดนึงแต่ได้ดูวันนี้
วันนี้แน่นอนครับ
แล้วพอรู้เรื่องราวคร่าวๆไหมตอนที่ไปถ่ายหรืออะไรอย่าง
แน่นอน
อ๋อ
เงี้ย
ลินครับลิน
รู้ครับเรื่องราว
ลิน อ๋อลินเป็นพระเอกเหรอ
สำหรับ MV
เป็นพระเอกครับ
อ๋อ
น่าจะเป็นตัวโกงมากกว่านะครับ พระเอกไม่น่าจะรอด
เป็นไงลิน
ก็ MV นะครับก็คือ สอดคล้องกับเนื้อเพลงเลยครับคือเราวาง direction มาแล้วตั้งแต่ตอนแรกว่าจะเป็นยังไง แต่ลุคเสื้อผ้าสี
ครับ
ทุกอย่าง MV เนี่ยก็จะพูดถึงความจริงกับความฝันครับ
ครับ
เป็นภาพขาวดำอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราจะพิเศษตรงที่มีกราฟิกครับ มี CG เราจะเน้น CG ที่แสดงเรื่องราวว่าไหนคือความจริงความฝัน มีการ sync วงมี CG สอดแทรกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้ใครเป็นผู้กำกับอะครับ
อ๋อคุณคลังครับ ชื่อคุณคลัง
ถ่ายที่ไหนครับไปถ่ายที่ไหน
ถ่ายตอนที่ถ่ายก็มีสตูดิโอมนตรีใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้ยอะไรนะ
สตูดิโอนี่ไพเรต
ไพเรตไพเรตครับไพเรต
ไปถ่ายมาหลายงานนะครับ
อ้าว
มุกมุกมุกนี่
มีตัวอย่างมีตัวอย่างนิดนึงครับ
โรงแรมชื่อโรงแรมทรีนะครับ
โรงแรมอย่าให้ผิดชื่อนะ
ไม่ผิดไม่ผิดนะไม่ผิด
เดี๋ยว งงนะ
ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
อันนี้ทีวีเสียนะครับ
อันนี้คือตัวอย่าง
นี่เบื้องหลังนะครับ อันนี้หมดแรงนะครับ อ๋อเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทำ
เพิ่งตื่นครับ
แสดงว่ามีเส้นเรื่องอยู่ด้วยนิด
ก็แต่ไม่ใช่
ไม่เป็น
เรื่องมันจะถูกเป็นนัยยะมากกว่าครับ มันจะไม่ใช่แบบว่าแบบบอกว่าเออฉันรักเธอไม่เจอกันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าฮะอดใจรอครับ2 ทุ่มนะครับทางทีดีทูนะฮะ
โอเค
ดูแน่นอนครับ
ตอนนี้เรามีคำถามผ่านทาง SMS มาเยอะแยะมากมายถึงวง The Mousses นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่ต้องผมเป็นคนถาม
ให้ผมมาครับยื่นมาผมก็เอ๊ะ
คำถามแรกเลยนะฮะ
ถามว่า
กิจการมาเมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงคือเป็นร้านอาหารนะครับของทางวงเลยใช่ไหมฮะอ๋อคนเดียว
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับผมดีดีครับ ก็มีน้องแถวนี้ไปช่วย
ถามผมก็ได้ผมก็ไป
นี่จริงนะคำถามที่สองนะครับ มีส่วนลดมาเมาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวก่อน ก็มีครับมีครับถ้าแคปหน้าจอครับผมว่าโหลดเพลงของ The Mousses นะครับอย่างถูกกฎหมายไปที่ร้านของผมแล้วยื่นผมให้เลยครับผม
เอาเตรียมดิครับ
เอาเลยครับผมให้น้ำแข็งสองก้อน เอาเลยเอาเลยครับมีส่วนลดครับมีส่วนลดให้ครับมีส่วนลดให้แน่นอนครับ
โอเคอ่ะคำถามต่อมานะครับ จะมาจัดคอนเสิร์ต Close Up ที่ Live at G เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับ
อันนี้ต้องถามทีมงานเลย
ถามกลับครับ
ต้องถามพี่ป่าน After Effects โอเคติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเดี๋ยวตอบ
ขอคำถามนะครับ อัลบั้มหน้าจะตัดผมทรงใหม่ไหม เดี๋ยวน้อง
โอ้โห
นี่ผมตัดมาให้เขาตัดอีกแล้วเหรอ ฮารินนี่ข้างๆหมดแล้วนะ ถ้าตัดนี่เอาหนังออกแล้วนะ
ไปไกลแล้ว
ใช่ป่ะหมดแล้ว
ไหนห้องส่งมีไหมห้องส่งอยากได้สักหนึ่งคำถามไหมครับ
ห้องส่งมีไหม
หนึ่ง สอง สามเอาทางบ้านต่อเลย
จะมีไปเล่นในเขตหัวหินไหมคะ
ก็เดี๋ยว
ติดตามงานได้ที่ไหนครับตาราง
เดี๋ยวรอติดตามคิวงานแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเดือนหน้าคิวงานออกแล้วครับ แล้วก็มีหลายงานเหมือนกันนะครับใน facebook.com/themousses ครับ
ใช่
slash the Mousses เลย
อีกหนึ่งคำถามครับ จะมี Meet and Greet หรือเปล่าคะเพราะแฟนคลับ The Mousses นี่เยอะมาก
มีดีไหมครับ
มี
มีดีไหมขออีกทีถามสารมีดีไหม
มีโอเค
นี่ถึงจะน่าจัดหน่อยใช่ไหม จัดที่ไหนครับ มา ดี
<laughs>
วนกันอยู่นี่แหละ
ไม่เห็นต้องเล่นเลยเหรอ
work work อ่ะคำถามก็ประมาณนี้จริงๆมีเยอะมากแต่ว่าเวลาอาจจะมีจำกัดนิดนึง
ครับผม
ซึ่งก็จะได้รับ รูปนะฮะ
ใช่เดี๋ยวคำถาม
พร้อมลายเซ็นที่เซ็นเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันว่าใครจะเป็นคนได้ทาง Facebook นะครับสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานครับ มีช่องทางอะไรฝากกันได้เต็มที่เลยครับ
ตาครับ
ครับก็ถ้าเกิดอยากเข้าไปติดตามพวกเรา The Mousses นะครับ ในทางมีทางช่องทางแรกคือ facebook.com/themousses นะครับ
ครับผม
หรืออีกช่องทางหนึ่ง IG the_Mousses ครับผม
The_Mousses
Mousses ครับผม
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
ดาวน์โหลดนะ
พี่บาสครับ
ก็ถ้าดาวน์โหลด
โอ้ยพี่บาสพูดแล้วครับ โอ้ย รอมาตั้งแต่เข้าเบรกแรกเลยอ่ะ
ก็นึกว่าบาสเลิกพูดไปแล้ว
การดาวน์โหลดครับ ดอกจัน 1230023 แล้วโทรออกครับ
พี่บาสเขาไม่ค่อยพูดนะครับ ถ้าพูดแล้วรบกวนทำด้วยนะครับ กดโทรศัพท์กันเลย
นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ไปที่ร้านมา
มาเลยครับ
โอเค
เอามีอีกไหมเอามีอีกไหม ฝากส่งผมส่งใหม่อ๋อ
ก็จริงๆ มีโหลดได้ทางก็ทาง iTunes นะครับ โหลดได้แล้วนะครับ
ครับผม โหลดแล้วครับรถทดลองแล้วครับผมโหลดแล้วได้ครับ
ผม
KK Box ก็มาแล้วด้วยเมื่อกี้ลองเปิดดูแล้วนะครับ ก็ลองใครมีกันยังครับ มีกันยัง มีเฮ้ยไม่เงียบอ่ะ
ไม่มีใครโหลดไหม
ไม่โหลดที่ไหนวะเนี่ย มีกันหรือยังครับ ไม่ค่อยมั่นใจรีบโหลดนะครับ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจออย่างที่บอกนะฮะเอาละครับ
น้องนี้บอกว่าโหลดแล้วค่ะโหลดผ่านทาง iShare
เฮ้ย
ไม่โหลดใช่เหรอมันใหม่มันเบิ้ลอีกที
ทางนั้นไม่มี ถ้าแคปหน้าจอนั้นมาจะโดนเก็บหน้าร้านเลย ได้นะครับผมอ่ะก็ลองติดตามข่าวสารละกันยังไงเร็วๆนี้อาจจะได้มาเล่นกัน ในสตูดิโอของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ The Mousses มากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับโอ้โหสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี